อ่า ใช่ครับผม ดูเป็นผดนี้เลย ขอบคุณครับกับความรู้เรื่องที่มอบให้ผมดูเป็นเพจนี้เลยโอเค อ่ะเมื่อกี้ใครคอมเมนต์มาว่า พระ ผดที่เกิดจากการถอดบล็อกเป็นยังไง ใครคอมเมนต์มา เนี่ยผมให้ต้องขอบคุณหลานโอนะหลานโอหาเหรียญบล็อกผดอ่ะมีกี่อันไปหยิบมาให้หมด
อันนี้มีผด
อ่ะ นะครับอ่าเรื่องบล็อกผดผดบนเหรียญใช่ไหม อ่าผดบนเหรียญ นะครับโอหาเหรียญมีผดและเหรียญไม่มีผดให้ด้วยมีพระออสไหมพระออสมีผดและไม่มีผดอ่าในนี้มีไหมอ่าพระออสมีผดไม่มีผด
มี
ครับเรื่องการลง YouTube สบายใจได้ครับคนที่เอาไปลง YouTube เขาลงตลอดอยู่แล้วฮะ ต้องขอให้เขาอย่าลงอ่ะ อ้าวแล้วคนที่ถามผมมาเขาไม่อยู่คุยกับผมเหรอ อ่า ใช่ถ้าคุณแยกแท้เก๊ได้ง่ายๆคุณดูพระเป็นแล้ว นะครับเรื่องเหรียญอ่ะมันจบ จบในจบจบแบบมัน นะพอดูเป็นเนี่ย มันก็ตอบไปว่าอะไรหายากอะไรหาง่ายแค่นั้นเอง เราอยากได้พระหายากแต่เรากลัวโดนเก๊ วันนี้เราดูกันเป็นแล้ว เราก็จะนะ เอาความรู้เนี่ยกล้าที่จะไปเช่าพระหายากมาครอบครองแล้ว พระหายากไม่จำเป็นต้องแพงถ้าเรามีความรู้ นะครับอ่าเหรียญเขาขายล้านหนึ่ง เราอาจจะเช่าได้สองพัน ถ้าเราไปเจอแล้วเรามีความรู้ครับ ฉะนั้นผมไม่อยากให้โฟกัสที่ราคาว่าโอเค เรามีความรู้แล้วเราจะกล้าจ่ายเงินซื้อเหรียญล้านหนึ่งมาแขวนคอไม่ใช่ มีความรู้แล้วสามารถหาเหรียญแท้ มาครอบครองได้ โดยที่ไม่ต้องแพง อ่ะแสดงว่าคนที่อยากรู้เรื่องเหรียญบล็อกผดเขาไม่อยู่คุยกับผมแล้วนะ อ่ะงั้นเดี๋ยวผมจะคุยให้ฟังแล้วกัน อ่าภาพติดติดท่านอื่นเป็นเปล่า ภาพติดไหม ไม่ติดใช่ไหมไหลลื่นดีอาจจะเป็นสัญญาณของพี่ เข้าแล้วออกใหม่ อ่ะสวัสดีครับน้องอ้ำท่าไม้อ่ะ ยุคนี้ใช้อะไรแกะบล็อกครับ ผมต้องบอกเลยครับว่าเรียงตามยุคเลยนะ คือคุณต้องจำให้สอดคล้องแบบนี้นะ นะครับอ่าคุณจำให้สอดคล้องแบบนี้นะ อย่าจำเหมือนนกแก้วนกขุนทองจงจำไปพร้อมๆกับความเข้าใจ อ่าพี่อาเขตผมเองครับมีเซียนท่านหนึ่งได้กล่าวไว้มันเป็นวิธีตัดสินพระเหรียญได้ชัดเจนที่สุด อ่าโอเคเขาบอกว่าอะไรครับ พี่อาเขตเนี่ยพี่เป็น Man of the Match วันนี้เลย เขาบอกยังไงเกี่ยวกับผดพิมพ์ให้ผมฟังหน่อย เพราะผมเองอะไม่ค่อยได้ดูไลฟ์ใครนะครับไม่ค่อยได้ติดตามอะไรขอบคุณครับที่นำเรื่องราวแบบนี้มาคุยมาบอกกันเขาพูดยังไงเกี่ยวกับผดในเหรียญเหรอครับอ่ะนะครับผมจะย้อนกลับไปพูดถึงการแกะบล็อกต่อ พี่ๆต้องจำ การแกะบล็อกแต่ละยุคให้สอดคล้องกับ เขาเรียกว่าความทันสมัยของเทคโนโลยี ในอดีตแกะบล็อกสด เพราะอะไร ไม่มีไฟฟ้า อืม ในสมัยก่อนเราหุงข้าว เตาฟืนเพราะอะไร เพราะยังไม่มีเตาแก๊ส เราหุงข้าวเตาฟืนเตาแก๊ส นะแบบเทให้มีน้ำข้าว เพราะอะไร เพราะยังไม่มีไฟฟ้า ก็เลยไม่มีหม้อไฟฟ้า ฉะนั้นเรื่องราวของการผลิตบล็อกหรือการแกะบล็อกก็เช่นกัน สมัยก่อนเราต้องแกะมือ เพราะเราไม่มีเครื่อง ขยับมาในยุคที่มีเครื่อง แล้วจะพัฒนาเครื่องตัวนั้นยังไง ให้มันได้ชิ้นงานที่สวยและเร็ว นึกภาพออกไหมครับ อ่าถ้าเพื่อนๆนึกภาพออกแล้ว อ่าฉะนั้นในสมัยก่อนเราแกะบล็อกสดเพราะเรายังไม่มีอะไรครับเรามีแต่ เหล็กเครื่องมือการแกะบล็อกสด นะการชุบสมัยก่อน ก็คือนะฮะเอาเหล็กเนี่ยเผาไฟให้แดงแล้วชุบนะชุบในน้ำเย็นเหมือนตีมีดอะ ให้เหล็กมันเป็นเหล็กแก้เหล็กกล้า ที่จะใช้ตีทองแดงได้ ฉะนั้นไอ้เจ้าเหล็กกล้าตัวเนี้ย นะมันก็ไม่ได้แข็งแรงเหมือนเทคโนโลยีการมีการชุบแข็งในสมัยปัจจุบัน บล็อกแข็งไม่มาก เหรียญก็ต้องทำให้นิ่ม ฉะนั้นการปั๊มเหรียญสมัยก่อนเขาจะเอาเหรียญไปเผาไฟก่อน เผาไฟเพื่อให้ทองแดงเนี่ยมันนิ่มแล้วเอาเข้าไปปั๊ม ให้มัน balance กันระหว่างบล็อกที่ไม่แข็งแรงโลหะที่จะปั๊มก็ต้องไม่แข็ง ก็ต้องทำให้มันนิ่มเพื่อให้ปั๊มได้เยอะๆอ่ะคราวนี้มาในยุคหนึ่งของการที่ไม่ต้องชื่อนะ การที่แบบว่าเออแกะมือเนี่ยมันช้ามันมีอะไรที่ทำให้แกะได้เร็วขึ้นไหม มันเหมือนกับเย็บผ้าเย็บมือมันช้าเนี่ยมีจักรอ่ามันเย็บขึ้น โอเคคือผมอะไม่เข้าใจว่าเขาบอกว่าผดมันเกิดจากการถอดบล็อกเหรอครับ แค่นี้เองคือสิ่งที่ผมอยากรู้ ผมยังไม่เข้าใจคำถามพี่อาเขตไงอ่าความหมายของผมก็คือผดมันเกิดจากการถอดบล็อกใช่ไหม อ่า อันนี้มันไม่มีบล็อกแรกนี่โออันนี้บล็อกสองทั้งคู่
ใช่
มีบล็อกแรกไหม
ไม่มี
ไม่มีบล็อกแรกไม่เป็นไร
แต่มีรูปไงมีรูป
เอาพ่อเงินมาพ่อเงินดอนคา นะครับ ฉะนั้น มันมีเทคโนโลยีการแกะสด แล้วก็กัดกด อ่านะไม่เป็นไรวางไว้ได้กัดกด กัดกดก็คือทำลายเส้นเหมือนแผงวงจรวิทยุอ่ะ เหมือนแผงวงจรไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่ นะครับเขาก็ลากลายเส้นด้วยน้ำยา แล้วก็เคลือบสารเคมีแล้วก็จะเอาเหล็กตัวนั้นไปแช่น้ำกรดน้ำกรดก็จะกัดลงไปเฉพาะตามเส้น ก็ไม่กัดไปโดนตรงอื่นก็เกิดเป็นลายเส้น ก็เกิดเป็นเป็นยันที่เป็นเม็ดผื่นไม่ต้องแกะ นะครับคราวนี้การใช้เครื่องแกะเราจะสั่งงานให้เครื่องแกะยังไงนะก็มียุคหนึ่งการปั้นย่อก็คือจะมีรูปใหญ่ๆเท่ากำมังเลยนะมันจะเป็นการทด จากใหญ่ไปเล็กเนี่ยมันจะมีการทดอัตราส่วนแล้วก็มีเข็มเล็กๆอยู่ฝั่งนี้ ขณะที่มันวิ่งไปตามเส้นใหญ่ๆนั้นน่ะมันก็จะสั่งงานให้เข็มในกระดิกตามไปด้วย อ่าซึ่งทดมาเข็มเนี่ยก็จะแกะเข้าไปในบล็อกเหล็กเนี่ยตามการเคลื่อนไปแบบนี้เนี่ยเขาเรียกการปั้นย่อคือนะวิ่งจากอันใหญ่ให้ลงมาสั่งที่เข็มเนี่ยเคลื่อนไปพร้อมกันทดเข็มเนี่ยก็แกะไปตามที่วิ่ง นี่ไอ้แกะแบบนี้มันจะไม่มีรอยต่อยันไงมันก็จะวิ่งของมันไปเรื่อยๆเข็มมันก็จะวิ่งของมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะไม่มีรอยต่อยัน นึกภาพออกไหมครับ มือคือมันคือวิธีการผลิตบล็อกนั่นเอง วิธีการสร้างบล็อกในแต่ละยุค มันก็จะสอดคล้องกันมีไฟฟ้าหรือไม่มีไฟฟ้ามีเครื่องหรือไม่มีเครื่องจักรหรือไม่มีเครื่องจักร แค่นี้ นะครับผมคิดว่าเพื่อนๆคงเข้าใจแล้ว คร่าวๆแล้ว อ่า ขี้กากเกิดจากการถอดบล็อกอ่ะผมจะพาไปพิสูจน์เรื่องนี้กัน อ่ะโอเอาเหรียญพ่อเงินให้หน่อย อ่า เหรียญอันนี้บล็อกเดียวกันไหมครับ อ่ะเราจะตรวจสอบว่าบล็อกเดียวกันหรือคนละบล็อก อ่ะ คือถ้าแกะคนละครั้งอ่ะแค่ตัวหนังสือก็ต้องอยู่คนละตำแหน่งแล้ว หรือการถอดเนี่ย นะครับมันก็จะต้องมีรอยถอดซิลิโคนอย่างอย่างที่เพื่อนๆรู้กัน อันเนี้ยเม็ดกระเดือกสองเม็ด อ่ะสองเม็ดตื้นกว่าหน่อยไหปลาร้าแตกแฉกไหปลาร้า นี่นะ อ่ะแตกเหมือนกัน นะครับ หู โอเคบล็อกเดียวกัน นะอยากรู้อย่าถามผมพี่เสือดำ พี่เสือดำ นะครับอ่าอยากรู้อย่าถามผม อ่า นะครับให้พี่ไปหาเหรียญปีหนึ่งหก ที่ตัวหนังสือมันไม่มีรอย ต่อยันอะ นึกซิว่ามีไหม แล้วเหรียญที่ไม่มีผลล่ะ
เดี๋ยวครับ
โอเค เห็นไหมครับบล็อกเดียวกัน อันนี้มีผด เนี่ยผดเต็มเหรียญเลย อันนี้ไม่มีผดอันนี้ชัดกว่า ใครที่บอกว่ามีผดเกิดจากการถอดบล็อกผมไม่รู้คุณฟังใครมานะ แต่ผมบอกเลยว่ามั่ว เชื่อแล้วโง่ลงด้วย เป็นตรรกะของการ
พูดน้อย
พูด โดยไม่ศึกษา นะครับสาเหตุของการที่นะ เหรียญ บล็อกเป็นผดมันคือ บล็อกเกิดสนิม นะครับบล็อกเกิดสนิมก็คือเหรียญเนี่ย นะ นำบล็อกเก่ากลับมาใช้ปั๊มใหม่ในคนละปี ปัญย่อได้แล้วครับปัญย่อเป็นเทคโนโลยีการใช้ในโรงกษาปณ์สิทธิการครับ เหรียญลงกระเหรียญเหรียญลงกระสาบมีตั้งแต่ปีเก้ากว่าครับ มันเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยครับ อ่ะเอาหนังสือนครถมให้หน่อย เห็นไหมครับ อันนี้กลากเยอะ อันนี้กลากน้อย มันไม่ได้เกิดจากการถอดบล็อกเลยครับ คือนำบล็อกเก่ากลับมาใช้ปั๊มในปีอีกปีหนึ่ง หรืออีก สองสาม ปีข้างหลังก็แล้วแต่ ตอนนี้ช่วงข้อมูลนะพี่สมุไรอย่าเพิ่งขอ นะครับสโลแกนเอาให้เลยสโลเอาให้เลยช่วงข้อมูลไปก่อน นี่ละอันนี้เอามาสร้าง ถัดมาอีกปีหนึ่งบล็อกเก่ามันเก็บไว้มันขึ้นสนิมพอเราเอามาปัดสนิมเนี่ยมันจะกินไปในเนื้อถูกไหม พอเวลาเราเอามาปัดมันก็จะเป็นตามดเวลาปั๊มขึ้นมามันก็จะเกิดเป็นผด
ยกอย่างเหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นแรกอ่ะ
อ่ะ
เออ
อันนี้คือพ่อออสวัดโกศินารายณ์ อันนี้วัดดอนเยหอมอ่ะ ทำไมต้องขยันพูดอะไร ผิดๆให้คนเชื่อแล้วต้องมานั่งถามผมกันด้วยนะ แต่คือจริงๆเราก็ไม่น่าจะไปเชื่อเขาง่ายอะนะ
เพราะว่าผดเกิดจากการถอดบล็อก
ผดเกิดจากการถอดบล็อก
ถ้าบล็อกเก้ามาปั๊มอ่ะเออโอเค
ครับอันนี้คือเหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นแรก อ่ะผมหยิบโทรศัพท์ออกมาดีกว่า เหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นแรกเนี่ยคุณสังเกตนะ ตัวชื่อเนี่ยเขาเอามาตอกทีหลัง
อืม
คือปั๊มมาเนี่ยตรงนี้จะเรียบ นะครับแล้วเขาเอาตัวตอกมาตอกใส่ทีหลัง ฉะนั้นบล็อกเดิมคือตรงนี้เรียบ เห็นไหมฮะ ไม่มีผด อ่ะตาเนี่ยจะลึกข้างในเนี่ยจะมีเม็ดตาเลย อ่ะฉะนั้นพอมาปีเก้าแปดเหรียญนี้เก้าสาม เห็นไหมพอมาปีเก้าแปด
รุ่นสองรุ่นสอง
เขาก็นำมาปั๊มอีกทีถามว่าทำไมไม่มีชื่อก็ชื่อเนี่ยคือหลวงพ่อเงินรุ่นแรกถ้าไม่ตอกชื่อก็จะเป็นแบบนี้แหละ เห็นไหมครับเขาเอาบล็อกเดิมมาปั๊ม สนิมมันกินตรงนี้ละมันกินตรงนี้ละ อ่ะอันนี้เขาเรียกบล็อกกาก น้อย
บล็อกหน้าเปลี่ยนบล็อกหลัง
อ่าเนี่ยบล็อกหน้าเนี่ยใช้บล็อกเดิมแต่หลังเปลี่ยนเพราะอะไรเพราะต้องใส่เลขสอง
ตั้งตั้งกันกี่ปีเรารุ่นแรกกับรุ่นสองอ่ะ
ก็เก้าสามมาเก้าแปดอ่ะ
เก้าสาม
ห้าปี
ห้าปี
อ่าเห็นไหมครับห้าปีเก็บไว้บล็อกมันเป็นสนิม บล็อกนี้ยังถูกนำมาใช้ต่อในปีสองพันห้าร้อย
ขึ้นเยอะเลย
เห็นไหมครับ เยอะกว่าเก่าเลยคราวนี้ตาก็ตื้น เห็นไหมสนิมกินเยอะไปกว่าเก่าเลย เห็นไหมตาก็ตื้นลง บล็อกนี้นำมาใช้นะเนี่ยตื้นตื้นกว่ารุ่นสองไหม
อืม
นะในในในตาเนี่ยไม่มีเม็ดละตื้น
มีผดขึ้นมาตรงนี้แทนอีกอีกจุดหนึ่ง
อ่ามีผดขึ้นมาอีกเนี่ยจากรุ่นสองไปยังไงตายังลึกอยู่ เห็นป่ะกากน้อยอ่ะใช้มาจะถึงหกรอบ หกรอบเป็นไง โอ้โห ยืดเลยครับยืดเลยยืด ยืดเลยเละเลยตื้นเลย เห็นไหมยืดเลยเละเลยตื้นเลย ผดเนี่ย อ่า นะครับ มันเกิดจาก การนำบล็อกเก่ามาปั๊ม โอเคนะ นะครับเพื่อนๆ
ไอ้ที่เขาบอกว่ากลัวบล็อกเก้ายังอยู่บล็อกเก้ายังอยู่มันกลัวเอามาปั๊มใหม่ผุดขึ้นแน่นอน
ตัวตัดอะเก็บได้นะแต่บล็อกเก่าเก็บไม่ได้ นะครับอ่ะโอเคเนี่ยสิ่งที่ผมพิสูจน์ให้คุณเห็นคือ ทุกคำถามต้องมีคำตอบ ผด มันเกิดจากบล็อกเดิม นะนำกลับมาใช้ใหม่แล้วถูกสนิมกิน มันก็เลยขึ้นเป็นผื่นเป็นผด ทำไมเหรียญบางอย่างปั๊มครั้งแรกก็มีผดอ่ะโอเคอันนี้คือ อันนี้คือคำถามต่อไป นะครับ ใครเป็นคนพูดเรื่องนี้มันเหมือนเขาหลอกให้เชื่อนะว่าพระมีผดอะเก๊ผมบอกเลยนะพระพระมีผดเนี่ยแท้แน่ ไม่มีเหรียญมีกากเหรียญไหนเก๊นะ ผมกล้าพูดคำนี้เอา เหรียญที่บล็อกเป็นผดอะ แทบจะแท้อัตโนมัติด้วย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะต้องเอาบล็อกเดิมมาปั๊มเท่านั้น แล้วบล็อกเดิม อยู่ในโรงงานเท่านั้น คนทำเก๊ ไม่มีบล็อกครับ ฉะนั้นพระเหรียญที่มันเป็นผดมันต้องแท้อัตโนมัติด้วย แต่แน่นอนครับสมัยก่อนเขาบอกพระเก๊คือบวมเบอร์มีขี้กาก เหรียญมีกากเป็นเหรียญแท้หมดนะ ต้องแท้อัตโนมัติด้วยนะครับ เพราะนะ คุณไปเสียค่าแกะบล็อกแล้วหนึ่งครั้ง การจะสั่งสร้างพระอีกครั้งหนึ่ง ถ้าบล็อกยังอยู่คุณจะไม่ต้องเสียค่าแกะบล็อก ถูกนะเป็นพระแท้ดูง่ายโดยออโต้ คุณจะไม่ต้องไปเสียค่าแกะบล็อก สมัยก่อนมีการทำลายบล็อกไหมทำลายบล็อก ไม่มี นะครับแต่บล็อกเนี่ยเขาไม่ให้วัดก็เข้านั่นเอง นะครับคืออ่ะคุณเดี๋ยว เอาง่ายๆว่าบล็อกเนี่ยเขาไม่ทำลายแล้วกัน สมัยนี้ไง เลยมานั่งเจียเพื่อเป็นจุดขายว่าทำลายบล็อกแล้วอ่าแต่สมัยก่อนน่ะ พระเนี่ยทำให้หลวงพ่อบางทีสิบปียังแจกไม่หมดเลยครับ อ่า นะคุณเห็นไหมครับฉะนั้นผดเนี่ยมันเกิดจาก อะไรได้บ้าง ออโต้เลย นำบล็อกเก่ามาใช้ปั๊มใหม่เป็นผดเหรียญบล็อกมีผดแท้แน่ สอง เหรียญรุ่นแรกรุ่นเดียวมีผด ก็ต้องมีผดทุกเหรียญ อ่าใช่คือแกะแล้ว ไม่ได้ปั๊ม นะครับประเด็นเช่น อ่า เหรียญพ่อเปลี่ยนวัดใต้ มีการกำหนดจะสร้างจะปั๊มไปดิวช่างแกะบล็อกเสร็จเรียบร้อย นะ แต่ยังไม่ได้ปั๊มไง อ่ะอาจจะติดขัดเรื่องการเจรจาการจ่ายเงิน ถูกไหม หรือว่าจ่ายเงินไปแล้วแต่บอกยังไม่ต้องปั๊ม อ่าเดี๋ยวงานหน้า เนี่ยเวลายะเวลาอีกนานกว่าจะถึงกำหนดที่จะต้องส่งมอบเหรียญ อ่าแต่ช่างเนี่ยแกะเสร็จเรียบร้อยเครื่องปั๊มในโรงงานยังรอคิว ปั๊มเหรียญให้หลวงพ่ออื่นที่เร่งกว่าก่อน บล็อกนั้นเก็บไว้ นะขึ้นสนิม เวลาเอามาปั๊มก็เลยเกิดเป็นสนิม ซึ่ง ก็จะต้องมีผดทุกเหรียญนะครับ อ่าผดเกิดจากสนิมที่เกียกัดกินบล็อก อันนี้เป็นสาเหตุหลักๆเลย อ่าเป็นสาเหตุหลักๆเลย นะครับหลักที่สอง นะ ผดที่เกิดจากบล็อกพระสมัยใหม่ อ่า นะครับ บล็อกแตกแท้ไหมถ้าบล็อกแตกก็ต้องแท้เลยครับ เพราะอะไรคุณแกะบล็อกมาคุณจะเอาค้อนไปทุบให้มันแตกแล้วมาปั๊มพระเหรอครับ
บางทีเล่นเป็นนิยมด้วย
บล็อกแตกมันแท้ออโต้ นะครับ แต่ผมก็บอกว่า นะครับ พระบล็อกเก๊มันก็แตกได้แต่มันต้องไม่ใช่บล็อกถอดมันต้องเป็นบล็อกจริงไงถ้าบล็อกแกะจริงบล็อกมีรอยต่อยันบล็อกแกะสดแล้วแตกนั่นคือแท้ออโต้แท้ชนิดเก๊ทำเลียนแบบไม่ได้ แต่ถ้าถอด นะครับแล้วปั๊มจนแตกมันก็มีคือคุณต้องดูให้ได้บล็อกจริงก่อนคุณอย่าอย่าดูพระ คือทุกวันนี้ฟัง แตกคืออะไรผดคืออะไรมันเหมือนจำเอามา จำเอามาเล่า โดยที่ไม่รู้ ว่าไอ้พวกนี้มันเกิดจากอะไรอ่ะมัน เซียนพระมัน มันไม่ใช่เซียนอ่ะมันเป็นพ่อค้าที่ที่รู้อะไรนิดนึงก็เอามาขยายความ พูดให้เหมือนตัวเองดูเก่งแล้วก็พูดผิดๆ เขาไม่ต้องรับผิดชอบคำพูดของเขาเนี่ยแค่เขาพูดได้คนก็นั่งฟังก็คิดว่าเขารู้จริง ถ้าวงการเนี้ยพูดอะไรโกหกแล้วถูกจับติดคุกนะไม่มีใครกล้าพูดส่งเดช อ่ะแต่ก็อีกแหละวงการนี้มันพูดได้ว่าคนรู้ยังน้อยไง ลองเป็นเรื่องเพชรเรื่องพลอยอ่ะไปพูดอะไรไม่จริงคนรู้จริงเขาก็หัวเราะเยาะเอาแต่วงการนี้คนรู้จริงมันยังน้อย พวกนี้ก็ยังพูดแล้วหลอกคนอื่นได้อยู่ เดี๋ยวอีกหน่อยรอให้มีคนรู้จริงเต็มประเทศเถอะไอ้ใครที่พูดอะไรผิดๆแบบเนี้ยนะครับก็ ก็จะถูกคนอื่นบูลลี่หัวเราะเยาะ ผด สาเหตุหลักเกิดจากบล็อกขึ้นสนิม และส่วนมากบัคบล็อกมักเป็นพระแท้ออโต้ มันเป็นไปได้อยู่แล้วครับบล็อกที่เก็บไว้จนขึ้นสนิมก็คือปั๊มอีกวาระหนึ่งก็คือเสริมครับมันเป็นไปได้อยู่แล้วครับ อันนี้มันปกติครับมันไม่ได้มีอะไร นะครับพิสดาร อ่าแต่ สมัยใหม่เนี่ย มันมีการเกิดผดพร้อมกับเหรียญ ที่ไม่เกิดผด ในอดีต ผดมันเกิดจากการเก็บบล็อกแล้วขึ้นสนิม แต่ในปัจจุบันปั๊มในวาระเดียวกันบล็อกผดกับไม่ผดปั๊มพร้อมกันได้ อ่ะโอเคคุณอยากรู้ไหมว่าเห็นไหมคุณต้องรู้เรื่องราวในอดีตกับปัจจุบันอีกนะ เอ่ออดีตกับปัจจุบันในอดีตเนี่ยผมเอาว่าก่อนปีสองพันห้าร้อยเนี่ย มีผด คือเก็บบล็อกไว้ปั๊มอีกวาระหนึ่ง แต่หลังปีสองพันห้าร้อยขึ้นมาเนี่ย ผมบอกคุณเลยครับเหรียญที่ปั๊มพร้อมกันมีผดกับไม่มีผดได้ สาเหตุการเกิดผด นะในเหรียญที่มีผด ด้วยไม่มีผดด้วยในวาระเดียวกันคือหนึ่ง บล็อกไม่ได้มีบล็อกเดียว คุณฟังผมนะบล็อกไม่ได้มีบล็อกเดียว นะครับ ในสมัยก่อนชุบแข็งโดยการเผาบล็อกเผาเหล็กเนี่ยให้เป็นเหล็กแดงแล้วจุ่มน้ำ แต่สมัยนี้มันมีการชุบแข็งโดยใช้น้ำยาเคมี อ่าซึ่งน้ำยาเคมีบางตัว แช่นานเกินไป อ่าหรือเคลือบมากเกินไป มันสามารถทำให้บล็อกเหล็กเนี่ยเกิดตำหนิได้ นี่ภาพไหมครับซึ่ง สมัยเนี้ยเขาใช้การ ถอนบล็อก หรือแกะบล็อกตัวผู้ โอไปหยิบบล็อกไปหยิบบล็อกให้โน้ตหน่อยนะครับไปหยิบบล็อกให้โน้ตหน่อย อ่า